อันนี้ก็เกี่ยวข้องกับค่าเงินบาทนะคะ ปัจจัยชี้นำสำคัญในกล่องที่เป็นสีเหลืองๆ ปัจจัยที่ทำให้บาทแข็งอย่างแรกนะคะเศรษฐกิจสหรัฐวงจรขาลงนะคะความไม่แน่นอนด้านนโยบายการค้าทำให้เฟดลดดอกเบี้ยช้า หลายท่านอาจจะคิดว่าเอ๊ะการลดดอกเบี้ยช้าน่าจะดีสิน่าจะหนุนดอลลาร์ด้วยซ้ำแต่ตลาดกลับกลายไปมองว่าการที่เฟดลดดอกเบี้ยช้าเพราะเขามัวแต่รอความชัดเจนของนโยบายการค้าของประธานาธิบดีและทำให้เขาเสียโอกาสในการที่จะสนับสนุนกิจกรรมทางเศรษฐกิจขณะที่ประเทศอื่นเนี่ยเขาลดดอกเบี้ยกันไปหลายช็อตแล้วถูกไหมแต่ว่าสหรัฐเนี่ย เศรษฐกิจยังจะต้องเผชิญกับดอกเบี้ยที่ค้างอยู่ในระดับสูงและถึงจุดหนึ่งอาจจะรับไม่ไหว กระแส de-dollarization หรือว่าดอลลาร์เนี่ยลดบทบาทในเวทีลงทุนและการค้าโลกถูกเร่งด้วยนโยบายสุดโต่งและสับสนและสถานะทางการคลังเปราะบางในระยะยาว สหรัฐไม่ต้องการให้ค่าเงินประเทศอื่นๆอ่อนลงเพราะเขาไปอ้างว่าถ้าคุณทำให้เงินของคุณถูกมากๆก็จะได้เปรียบในแง่ของการ ส่งออกสินค้าใช่ไหมในแง่ของการตั้งราคา ส่วนกล่องสีแดงนะคะปัจจัย ที่ทำให้บาทอ่อนเศรษฐกิจไทยซบเซาอันนี้ทุกท่านก็ ทราบดีนะคะสินทรัพย์สกุลเงินบาทไม่ใช่ตัวเลือกอันดับต้นๆของนักลงทุนระดับโลกการค้าโลกชะลอตัวสงครามตะวันออกกลางถึงแม้ว่าจะมีการตัดจบอย่างเร็วนะคะ การบรรลุข้อตกลงหยุดยิงระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านแต่ว่า ความเสี่ยงทางด้านภูมิรัฐศาสตร์เนี่ย คาดเดาได้ยากมากว่า จะปะทุขึ้นมาอีกเมื่อไหร่ส่งผลกระทบต่อค่าเงินบาทผ่านต้นทุนพลังงานที่สูงขึ้นอย่างที่เราเห็นเมื่อ สองถึงสาม สัปดาห์ที่ผ่านมา นอกจากนี้นะคะราคาทองคำในตลาดโลกก็ยังคงเพิ่มความผันผวนให้กับค่าเงินบาทอันนี้เป็นสองทางนะคะเวลาทองลงเยอะๆก็จะเห็นว่าบาทก็จะอ่อนค่าทองกระชากขึ้นก็อาจจะเป็นจังหวะที่ทำให้เงินบาทนั้นแข็งค่าได้โดยที่ เงินบาทนั้นอาจจะไม่ได้เคลื่อนไหวไปกับ ปัจจัยพื้นฐาน ของตัวเราเองนะคะในบางเวลา ใน ทั้งสองกล่องนี้เนี่ยท่านจะเห็นได้ว่าปัจจัยที่ทำให้เงินบาทนั้นแข็งค่าก็คือมาจากตัวดอลลาร์นั่นเองถูกไหมก็คือดอลลาร์ในตลาดโลกเนี่ยเขาโดนทุบลงมา เทียบกับเกือบจะทุกสกุลเงินนะคะส่วนปัจจัยที่ ทำให้เงินบาทอ่อนค่าเนี่ยจริงๆแล้วทุกวันนี้เรายังไม่เห็นภาพแต่ว่าถ้าเราลองไปไขว้ดูกับสกุลอีกหลายสกุลเงินเราก็จะเห็นว่าบาทอ่อนเทียบยูโรหรือว่าเงินบาทอ่อนเทียบเงินปอนด์นะก็หมายความว่าตรงนี้เนี่ยก็สะท้อนปัจจัยพื้นฐานของเศรษฐกิจไทยคือถ้าเศรษฐกิจไทยดีมากๆเนี่ยดอลลาร์บาทคงไม่ได้อยู่ที่สามสิบสองกลางๆแต่น่าจะลงไปสามสิบเอ็ด สามสิบแล้วถ้าเกิดว่าดอลลาร์ sentiment ในตลาดโลกแย่ขนาดนี้ นะคะ